เขาอยากขอคืนดีไหมนะคะ มาดูกันค่ะ อืม อืม เหมือน เหมือนมี เหมือนเขาอยากจะขอคืนดีเหมือนกันนะคะเนี่ย ดูแล้ว แต่เหมือนมีอะไรที่มันแบบ มันฉุดเขาเอาไว้ ให้เขาคิด คิดสับสน คิดลังเลเนาะ อืม เขาอยากจะเคลียร์บาดแผลกับคุณนะคะ อยากจะฮีลใจ อืม เหมือนอยากจะเข้าหาคุณนะคะ <coughs> มองว่าเขามี เหมือนอยากจะมีความหวังอยากจะคืนดีกับคุณเหมือนกันนะคะ เนาะ เนี่ย เหมือนมีความหวังอยู่ในใจอะค่ะ ว่าอยากจะขอคืนดีกับคุณ